คดีน้องชมพู่ 144 วัน คุณภาคภูมิดำเนินรายการร่วมกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีต
หมดเวลาของข่าวเที่ยงไทยรัฐแล้วลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ต่อเอาต่อหรือไว้มุมนู้น
ที่เอาบรรยากาศ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเข้าจับกุมนายนพพงษ์พรหมคีรีอายุ 47 ปี
มีเสียงนะข้างในเวทีแถลงข่าวเพราะว่าตอนนี้คงรอผบ.ตร.แถลงข่าวกันอยู่
เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ที่นั่งอยู่ด้านสองด้านผมเนี่ยก็คือผู้ที่เป็นพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบนะครับท่านผู้บัญชาการยันยงผู้บัญชาการภาค 4นะครับ เป็นคนที่หัวหน้าพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบทั้งหมด ครับแล้วก็มีท่านรองผู้บัญชาการท่านใหม่นะครับมีผู้บังคับการสืบสวนของภาค 4นะครับซ้ายมือผมก็ผู้การนพสินนะครับแล้วก็รองธีรเดช แล้วก็ผู้กำกับเบียร์นะครับซึ่ง อยู่ในกลุ่มในพื้นที่มานานมากนะครับจนครับเดี๋ยวเชิญผู้กำกับเบียร์ลงในรายละเอียด
เรียนผู้บังคับบัญชาแล้วก็สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ คดีเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่เสียชีวิต ด้วยเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 เวลาประมาณ 9:49 น.เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่อายุ 3 ปี ได้หายตัวไปจากบ้านพัก ชาวบ้านจึงระดมกำลังออกติดตามหา ก็ยังไม่พบตัวน้องชมพู่แต่อย่างใด นางสาวสาวิตรีวงศรีชา มารดาของน้องชมพู่ ได้เข้าแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกอดิศักดิ์ ศรีจันดาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกกตูมจังหวัดมุกดาหาร จากนั้นได้มีการ ร่วมระดมออกค้นหาอย่างหนักจนกระทั่งวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา จึงได้พบน้องชมพู่เสียชีวิตเป็นศพ ในสภาพนอนเปลือยอยู่บนเขาภูเหล็กไฟตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งคดีดังกล่าวเป็นคดีที่สะเทือนขวัญและเป็นที่สนใจของประชาชนทั้งประเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้แต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ตามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ 336/2563 ลงวันที่ 23 มิถุนายน 2563 ซึ่งประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากตำรวจภูธรภาค 4 กองบังคับการสืบสวน
จากบริเวณบ้านที่เกิดเหตุไปยังจุดพบศพบนภูเหล็กไฟ มีความเห็นว่าเด็กอายุ3 ขวบไม่สามารถเดินขึ้นไปยังบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟได้ และกุมารแพทย์ได้ให้ความเห็นเชิงวิชาการว่า เด็กอายุประมาณ3 ขวบแม้เดินห่างออกจากบ้านไป200 เมตรยังสามารถเห็นตัวบ้านได้เพราะยังเป็นที่ราบอยู่ไม่น่าจะหลงทางได้และพัฒนาการของเด็กในช่วง3 ขวบก็ไม่สามารถเดินไปยังจุดพบศพได้สอดคล้องกับความเห็นของแพทย์ชันสูตร 6. สภาพศพ ในวันที่พบศพมีสภาพเปลือยกาย ซึ่งบิดามารดายืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ 7. พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบเส้นผมจำนวนไม่สามารถตัดผมตัวเองได้ 8. นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่กลัวที่สูงกลัวที่มืดกลัวป่ากลัวสวนยางพาราพฤติกรรมที่ผ่านมาของน้องชมพู่ไม่เคยเป็น
Audio Jungle.